ค่ะวันนี้นะคะ ครูโบมี ปริศนาคำทายมาเล่นสนุกสนุกกับเด็กๆนะคะ เดี๋ยวครูโบจะมีการ ขึ้นปริศนาคำทายให้กับเด็กๆได้ ทายว่าที่คุณครูโบขึ้นเนี่ย เป็นอะไรเอ่ย ซึ่งวันนี้ครูโบก็จะมาฝากก็คือปริศนาคำทายเกี่ยวกับ สัตว์ และก็ ผลไม้นะคะ นี้นะคะครูโบมีปริศนาคำทายมาให้เด็กๆเนี่ยได้ร่วมสนุก ได้ร่วมฝึกกันคิดแล้วก็ได้ ทายให้คุณครูโบรู้นะคะว่าเด็กๆเนี่ยรู้จักอะไรกันบ้าง เริ่มจากปริศนาคำทาย สัตว์นะคะคำที่หนึ่ง เด็กๆดูสิว่ายน้ำทั้งวัน มีครีบมี หาง หายใจ ทางเหงือก อะไรนะที่ว่ายน้ำทั้งวัน มีครีบมีหาง หายใจ ทางเหงือก อะไรคะ อะไรหายใจทางเหงือกบ้าง อ้าว เดี๋ยวมาดูเฉลยกันเลยค่ะ ค่ะ เรามาดูเฉลยกันเลยนะคะ เฉลยก็คือ ปลานั่นเอง ใช่ไหมคะปริศนาคำทายตัวที่สองนะคะ สี่ขาเหมือน ควาย ว่ายน้ำไปมา หลังคา มุงกระเบื้อง แสดงว่าสัตว์นี้จะต้องอยู่ ในน้ำใช่ไหมคะ เพราะว่ายน้ำไปมานั่นเอง หลังคามุงกระเบื้อง อะไรนะ ใครทายถูกบ้างคะ ละเรามาเฉลยกันดีกว่า ดูเลยค่ะภาพ เต่านั่นเองนะคะ หลังคามุงมาดูสัตว์ที่สามกันนะคะ ปริศนาคำทายสัตว์ตัวที่สาม อะไรเอ่ย แปดเท้าเดินมา ขาเก้ เดินเซ ซ้ายเดินเซ ขวา เวลาเดินชอบยก กล้าม ยกกล้ามเวลาเดิน อะไรเอ่ย เดินเซไป เซมา ขาเก เด็กๆลองทายกันดูสิคะว่าคืออะไร อะไรคะ อ้าว เดี๋ยวมาดูภาพเฉลยกันดีกว่า ว่าเป็นสัตว์อะไรที่ขาเกเดินเซซ้ายที ขวาที อะไรคะ ปูนั่นเองนะคะ ปูนาขาเก ไปมาดูสัตว์ตัวที่สี่ที่เป็นปริศนาคำทายกันนะคะ ซึ่งสัตว์ตัวที่สี่นี้ก็จะอาศัยอยู่ในน้ำเหมือนกันนะคะ เด็กๆมาลองทายดูกันสิคะว่า คืออะไร มาฟังปริศนาคำทายก่อนค่ะ เวียนวนอยู่ใต้น้ำ ไม่มีขาเดินก้มหน้า เอาปากเดิน มาดูกันสิคะว่าคืออะไร หอยนั่นเองนะคะ หอยเขาจะไม่มีขานะคะ ก็จะเดินกับปากของเขากระดึบกระดึบกระดึบไปนั่นเองนะคะ เมื่อกี้เราเล่นปริศนาคำทายเกี่ยวกับสัตว์ที่อาศัยอยู่ในน้ำไปแล้วนะคะ คราวนี้เดี๋ยวครูโบมีปริศนาคำทายอีก แต่ไม่ใช่สัตว์ จะเป็นผลไม้นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเด็กๆลองมาเล่นปริศนาคำทายกันดูสิคะว่าเด็กๆรู้จักผลไม้ที่ครูโบเล่นปริศนาคำทายกันไปไหมคะ ค่ะ พร้อมกันแล้วยังคะปริศนาคำทายผลไม้ชนิดที่หนึ่งพร้อมไหมคะ สีเขียวกลมใหญ่ แต่ภายในสีแดง สีเขียวกลมใหญ่ ภายในสีแดง คืออะไรเอ่ย เลยค่ะ อะไรคะ ข้างนอกสีเขียวลูกใหญ่เลย อะไรเอ่ยในภาพอะไรคะ แตงโม ข้างในสีแดงแปรดเลย แตงโมนี้หวานหรือเปรี้ยวคะ อ้าว หวานเก่งมากค่ะ ต่อไปมาดูผลไม้ชนิดที่สองกันนะคะ สีเหลืองมีรอยตานำมากวนกิน อะไรเอ่ยที่เป็นผลไม้ที่เขาเรียกว่าร้อยตาหรือเท้าพันตาอะไรคะ ต่อไปเด็กๆมาดูเฉลยกันเลยค่ะ สับปะรดนั่นเองนะคะ เด็กๆดูสิคะว่าสับปะรดเนี่ยเขามีตาเต็มตัวของเขาไปหมดเลยนะคะ ตาเป็นร้อยร้อยตาเขาเรียกว่าเท้าพันตานั่นเองนะคะเอามาดูผลไม้ชนิดต่อไปกันเลยค่ะ เขาเรียกอะไรเนาะปริศนาคำทายมีชื่อว่ามันเป็นหวี เวลาสุกมีสี เหลือง เรียกกันเป็นหวีสุกมีสีเหลือง อะไรที่เขาเรียกเป็นหวีอะลูก หวีผมใช่ไหมคะ ไม่ใช่ เพราะเราคือ ของใช้ใช่ไหมคะหวี แต่ ที่เป็นผลไม้ที่เรียกกันเป็นหวีอะไรเอ่ย อ๋อ มีบางคนตอบถูกเก่งมาก เดี๋ยวไปดูกันสิคะว่าตอบถูกจริงหรือเปล่า อ้าว อะไรคะ กล้วยนั่นเองสีเหลืองน่าทานมากเลยนะคะ กล้วยเราเรียกว่า1หวี แต่เวลาเรานำมาทานเราเรียกว่า1ลูก แล้วเวลาสุกก็จะมีสีเหลืองนั่นเองค่ะ ค่ะ เดี๋ยวมาดูผลไม้ชนิดสุดท้ายที่ครูโบนำปริศนาคำทายมาให้เด็กๆได้เรียนรู้นะคะ ขนดกเต็มผลลูกมนสี แดง ผลไม้อะไรที่มีขนดกเต็มลูกเลย แล้วก็ลูกกลมๆมนๆเล็กๆ สีแดงๆ มาดูกันเลยค่ะ เงาะนั่นเองนะคะ เงาะก็จะมี รสชาติ เค็มหรือหวานคะ เงาะมีรสชาติหวานนะคะเด็กๆ และวันนี้ครูโบก็มีปริศนาคำทายมาให้เด็กๆได้ร่วมเล่นเกี่ยวกับผลไม้กับ สัตว์น้ำนะคะ เดี๋ยวเวลามาโรงเรียนเราค่อยมาเรียนรู้เพิ่มเติมกันอีกนะคะสำหรับวันนี้ครูโบก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อน สวัสดีค่ะ